ครับ สวัสดีครับ ผม FAMRemap นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ อ่าอ่ารอบเดินเบานะ ดี แม็ก รอบเดินเบา ดี แม็ก จะตั้งแบบไหนจูนยังไงนะครับ หาแมป เดินเบาของ ดี แม็ก ไฟล์นี้เป็นไฟล์ของ ยู สอง นะครับ ไฟล์นี้ ยู สอง ไฟล์ยอดฮิตเลย เก้าแปดหนึ่งห้าสอง หนึ่งศูนย์สี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็นำไฟล์ลงมาฮะ ตั้งค่าที่เราจะจูนนะครับ สิบหก บิต สองห้าห้า ไฮโลนะ ครับตั้งเป็น หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ เอาตารางออกนะครับ ตอนแรกหา หัวฉีดก่อนเลยครับ หาแมปหัวฉีดก่อนนะฮะ เลื่อน เพจอัพเพจดาวนะครับ อ่ะนี่ฮะหัวฉีด ครับ ต่อไปนะครับ เลื่อนเมาส์ก็ได้ครับนะ เลื่อนอีกนิดนึงฮะ อยู่หลังหัวฉีดนะครับ หาแมปที่ขึ้น อ่า สิบคูณสิบนะครับ สิบคูณสิบ อ่า นี่ฮะ หน้าตา หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบสิบคูณสิบนะ แบบสิบคูณสิบนะครับ ก็ ปกติก็จะมีแมป แมป search ให้ครอบให้อยู่แล้วนะฮะ ดูหน้าตาเทคนิดนึงครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามี map search ให้ก็ double click ข้างบนนี้ได้เลยครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ ยังจูนไม่ได้นะฮะ เราจริงๆเราต้องตั้งเลขหารก่อน เลขหารก็คือ เลขหารแกนรอบนะฮะ เลขหารแกนรอบก็เป็น ศูนย์จุด หนึ่งสองห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า หรือเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ เอาง่ายๆ จำกันง่ายๆนะครับ กดโอเคนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็น รอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบา อ่า ปกติ ปกติจะเดินเบาอยู่ เจ็ดร้อย นะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะ เปิดแอร์ก็ อยู่ประมาณนี้นะ เปิดแอร์ หรือ สตาร์ทรถใหม่ๆก็อาจจะ เพิ่มหน่อยอยู่ประมาณนี้ ขั้นตอนการจูน อ่า ยัง บางคนนะครับ ลูกค้าบางคนนะ ชอบแบบ ช่างขอ อ่า เดินเบาสัก หนึ่งพัน อย่างนี้นะฮะ เดินเบาสัก หนึ่งพัน เดินเบาโหดๆหน่อยอะไรอย่างนี้ครับ ให้เหมือน รถ รถซิ่งนะรถซิ่งรถแข่งอะไรประมาณนี้นะฮะเขาจะเดินเบา หรือว่าเดินเบา run-in อะไรประมาณนี้ฮะประมาณ หนึ่งพัน รอบนะ วิธีการจูนนะฮะถ้าเราจะจูนก็ ครอบทั้งหมดแล้วก็ จัดที่ หนึ่งพัน ได้เลยนะครับ กดโอเคนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ย้ำนะฮะขอย้ำนะฮะเลขหารนะฮะเลขหารต้องต้องใส่เลขหารก่อน ถึงจะสามารถ จูน เลือกรอบที่เราต้องการได้นะฮะ ก็ นี่ก็ เซฟได้เลยครับเซฟเนาะ เซฟแล้วก็นำ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ตั้งรอบเดินเบานะครับ อยู่ที่ท่านเลยว่าอยากได้แบบไหนนะฮะแปดร้อย เก้าร้อย เดินเบาๆเดิน พันสองก็ได้พันห้าก็ได้นะฮะแล้วแต่อยู่ที่แบบนี้เลย นะครับผม มาดู สาม ดี นะฮะนี่นะฮะหน้าตาแบบนี้นะ สิบคูณสิบนะครับ สำหรับวันนี้ FAMRemap ขอลาไปก่อนฮะ ถ้าใดสนใจ เรียนนะครับ รีแมปนะฮะ เน้น D-Back Vigo หรือรุ่นอื่นๆนะสนใจเข้ามาทักเพจ FAMRemap Step Up กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ